เจริญพรท่านผู้ชม ทุกครั้งที่มีงานบุญประจำปีของวัดท่าไทรจังหวัดสุราษฎร์ธานี จะมีญาติโยมสาธุชน พุทธบริษัท ร่วมด้วยช่วยกัน บ้างก็บริจาควัตถุดิบ บ้างก็ประสานงาน บ้างก็ออกแรง มาช่วยกัน ทำมาช่วยกัน ขายมาช่วยกันซื้อ ขนมสองชนิดครับ ก็คือขนมจากใจ และข้าวหลามแห่งศรัทธา อิ่มกายอิ่มใจได้บุญ เพราะจุดประสงค์ของการกระทำขนมขึ้นมาทั้งสองชนิดดังกล่าว ทำด้วยใจ ที่ใสศรัทธา ต้องการให้ผู้ที่มาร่วมงานได้อิ่ม ได้ทานอาหารที่อร่อย สะอาดถูกหลักอนามัย ผลพลอยได้คือจะได้ เงิน บำรุงวัดด้วยกำลังศรัทธาของทุกคน จึงขนานนามขนมทั้งสองอย่างว่า ขนมจากใจ อิ่มกายอิ่มใจได้บุญ และขนมที่สองชื่อว่า ข้าวหลามแห่งศรัทธา อิ่มกายอิ่มใจอิ่มบุญ รายละเอียดจะเป็นอย่างไร เรามาติดตามชมด้วยกันนะครับ ทันทีที่เราเข้ามาในวัดนะครับ จะเห็นเตาย่างขนมจากใจ ขนาดยาว 10 กว่าเมตร มีอาสาสมัครมาร่วมด้วยช่วยกัน จำนวนมาก พร้อมกล่าวเชิญชวนครับ
นะครับ ทำกับข้าวก็ร่วมทีมงานหลายคน กับน้องนกนะครับน้อง
ถัดจากฝ่ายย่างก็จะเป็นฝ่ายขายครับ ซึ่งทำหน้าที่ คัดของคุณภาพบรรจุภัณฑ์และก็ขายให้แก่ ญาติโยมสาธุชนที่มาร่วมงาน มาร่วมบุญด้วยกันนะครับ หากเราสังเกตจะเห็นว่าอาสาสมัคร กำลังร่วมด้วยช่วยกันย่างขนมจากใจจำนวนมากบนเตาที่ยาวๆย่างด้วยไฟอ่อนๆ เพื่อให้ขนมจากใจนี้สุก นุ่มอร่อย ทุก ชิ้นนะครับ และเมื่อสุกแล้วก็จะคัดส่งไปให้ฝ่ายขายต่อไปครับ ด้านหลังก็จะเป็นฝ่ายปอกมะพร้าวและคั้นกะทิสดครับ แล้วก็เป็นฝ่าย ตัด เช็ดแล้วก็เย็บใบจาก สดๆนะครับเพื่อส่งต่อฝ่ายห่อ ด้านหลังจะเห็นกระสอบ ซึ่งบรรจุใบจาก สดๆนะครับ รอให้มีการตัดเช็ดและก็เย็บต่อไป และฝ่ายทำอาหารครับ เพื่อเลี้ยงแก่ทุกคนที่มาร่วมด้วยช่วยกัน ตรงนี้ก็จะเป็นฝ่ายคั้นน้ำกะทิสดๆนะครับเมื่อได้มาแล้วก็จะมา มีการปรุงผัดให้สุกสะอาดอร่อยถูกหลักอนามัย แล้วส่งไปให้ฝ่ายห่อต่อไป ที่เห็นคือฝ่ายห่อครับ มากหน้าหลายตาทุกเพศทุกวัยครับมาร่วมด้วยช่วยกัน ด้วยใจ ที่ต้องการบุญกันนะครับ เวลาว่างเว้นจากภารกิจอาตมาก็มาร่วมด้วยช่วยกันกับญาติโยมในการ ไม่ว่าจะเป็นการย่างก็ดีในการคัดสรร เลือก ขนมจากใจที่สุกแล้วด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เห็นญาติโยมหลายๆท่านหลายๆฝ่าย มาร่วมด้วยช่วยกัน ห่อ ด้วยความตั้งใจบรรจงใจในการห่อขนมจากใจ เพื่อให้ สวยงามและก็มีคุณภาพ เนื้อขนมเยอะๆนะครับเยอะกว่าปกตินะครับเยอะกว่าปกติที่เขาทำขายกัน จะเห็นว่าฝ่ายขายนะครับกำลังร่วมด้วยช่วยกันในการคัด ขนมจากใจที่สุกสะอาดมีคุณภาพและก็บรรจุภัณฑ์ครับ เมื่อบรรจุเสร็จก็จะ ห่อด้วยกระดาษทับตรา ข้อมูลบอกว่านี่คือขนมจากใจวัดท่าไทร พร้อมขายแก่ผู้ที่มาจับจองเป็นเจ้าของ บ้างก็ซื้อไปฝากลูกหลานญาติมิตรที่บ้านกัน จะเห็นได้ว่ามีญาติโยมสาธุชนมาร่วมด้วยช่วยกันมากหน้าหลายตาทุกเพศทุกวัยครับ ตั้งแต่เช้าสลับกันไปมาตั้งแต่เช้าจนกระทั่งค่ำครับ ตาม แต่ละวันที่มีกำหนดการว่าจะย่างเท่าไหร่ นะครับ เมื่อได้ครบตามจำนวนที่ต้องการแล้วก็จะพักกัน เอาแรงมาห่อ มา ทำ กันในวันต่อไปครับจนกระทั่งเสร็จงาน หันมาอีกด้านหนึ่งตรงกันข้ามก็จะมีเตาย่าง ข้าวหลามแห่งศรัทธา ยาวยาวๆครับ ย่างจำนวนทีละมากๆกัน ขณะเดียวกันก็มีอีกทีมหนึ่งกำลังกันทำความสะอาดบ้างก็ทำความสะอาด กระบอกข้าวหลามบ้างก็นำ ข้าวหลามบรรจุลงใน กระบอกข้าวหลามนะครับ เพื่อที่จะนำไป ย่างให้สุก นี่คือ กระบอกไม้ไผ่จำนวนมากนะครับ ฝ่ายย่างก็ย่างไปฝ่ายทำก็ทำไป ฝ่ายขายก็ขายกันไปนะครับ ทั้งหมดคือกิจกรรมที่ ญาติโยมสาธุชน พุทธบริษัทวัดท่าไทรได้ร่วมด้วยช่วยกัน บริจาควัตถุดิบประสานงานมาร่วมด้วยช่วยกัน ทำ ขนมแล้วก็ขายขนม เพื่อหาเงินเข้าวัด และก็ให้ทุกคนที่มา ร่วมงานได้กินของที่อร่อยๆถูกหลักอนามัย ครับ
หากท่านผู้ชมได้ไปเที่ยวงานบุญประเพณีปิดทองสรงน้ำพระวัดท่าไทรจังหวัดสุราษฎร์ธานี อย่าลืมแวะ ให้กำลังใจ แวะซื้อขนมจากใจ ซื้อข้าวหลามแห่งศรัทธา เพื่อเป็นการให้กำลังใจแก่ญาติโยมสาธุชน พลังศรัทธาซึ่งร่วมกันบริจาควัตถุดิบ ร่วมกันประสานงาน ร่วมกันทำ ร่วมกันขาย เพื่อจะได้นำเงินบำรุงวัดท่าไทรด้วยนะครับ จึงนำข้อมูลมาให้ชม เพื่อเป็นกรณีตัวอย่างในการประยุกต์ใช้ ในการหาเงินบำรุงวัดวาอารามใกล้บ้านของเราอีกวิธีหนึ่ง นอกเหนือจากการทอดผ้าป่าสามัคคีครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งและกดติดตาม เพื่อให้กำลังใจและไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอเจริญพร